คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหา spoil จุดสำคัญของหนังเรื่องสัปเหร่อ สอง ถ้าคุณยังไม่ได้ดูต้องการดูรีวิวก่อนไปดูหนัง คุณสามารถดูคลิปรีวิวแบบไม่ spoil ของผมในคลิปก่อนหน้านี้ได้ และในคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกว่าถ้าคลิปรีวิวถึง ห้าพัน วิวผมจะมาวิเคราะห์หนังกันใช่ไหมครับแม่นอกจากจะถึง ห้าพัน วิวแล้วยังถึง หนึ่งหมื่น วิวด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่ผมเน้นไปรีวิวเชิงวิเคราะห์เป็นหลักยอดวิวก็เสถียรจริง แต่รีวิวหนังโรงไม่ถึงหมื่นมานานมากแล้วครับ คลิปรีวิวสัปเหร่อ สอง เป็นหมื่นแรกของปีเลยครับ แต่โอเค มาเรามาฟังความคิดเห็นของผมกันว่า ผมมองว่าหนังเรื่องนี้พูดถึงเรื่องอะไร และในคลิปผมตั้งใจตีความต่อยอดออกไปจากสิ่งที่ผมคิดว่าคนทำหนังต้องการจะสื่อ เพราะงานศิลปะแต่ละคนน่ะจะตีความออกมาตามประสบการณ์ของชีวิตของแต่ละคน ซึ่งผมตีความหนังเรื่องสัปเหร่อว่าหนังกำลังพูดถึงเรื่องของสัจธรรมของการเกิดแก่เจ็บตุย คุณจะสังเกตได้ว่าหนังเรื่องนี้มีครบทุกอย่างเลยนะ มีทั้งลูกของครูแก้วที่กำลังจะเกิดและลูกของทูบที่เพิ่งเกิดมา มียายจ่อยที่เป็นคนแก่ มีทูบกับเจิดที่เป็นคนเจ็บ ชีวิตมนุษย์หนีสี่สิ่งนี้ไม่ได้ครับ และที่หนังโฟกัสที่สุดคือความตุยครับ หนังเรื่องนี้จะแยกเป็นสองเส้นเรื่อง เส้นเรื่องแรกคือเส้นเรื่องของยายจ่อย เส้นเรื่องที่สองคือเส้นเรื่องของทูบผมขอพูดถึงเส้นเรื่องของยายจ่อยก่อนนะครับ เส้นเรื่องของยายจ่อยคือเส้นเรื่องของคนที่เห็นความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก่อนที่ยายจ่อยจะโดนฟ้าผ่าตุย ยายจ่อยเป็นคนขี้บ่นใช่ไหมครับ ช่วงแรกของหนังมันก็จะมีซีนที่ยายจ่อยบ่นจาลอดว่าไม่ทำการทำงาน แต่พอแกตุยไป พอแกไปโลกหลังความตุย แกดูสงบไม่ได้โศกเศร้า เพราะโลกหลังความตุยของแกมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ซึ่งมันก็จะโยงไปถึงเรื่องของความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษที่ก่อมาในชาตินี้ พอแกกลับมาแกก็รู้สึกว่า ชีวิตมันมีความหมาย ชีวิตมันสวยงาม และความตุยก็ไม่ได้น่ากลัวสำหรับคนแก่ที่ใช้ชีวิตมาคุ้มแล้ว ภารกิจที่เหลืออยู่ของยายจ่อยคือการสอนให้ลูกหลานใช้ชีวิตต่อ ซึ่งมันก็จะมีซีนที่ยายจ่อยออกเครื่องเต้าหู้ใหม่และทำเต้าหู้ให้ครูแก้วกิน และหลังจากนั้นน่ะมืดก็เป็นคนรับช่วงต่อในการทำเต้าหู้ให้ครูแก้ว เพื่อบำรุงให้เด็กออกมาแข็งแรง ซึ่งมันแอบทำให้ผมนึกถึงเรื่องของหลานม่าที่เอ็มเป็นคนไม่เอาการเอางาน แต่ม่าสอนให้เอ็มทำโจ๊กขาย ซึ่งในอนาคตเอ็มอาจจะเป็นคนรับช่วงต่อร้านขายโจ๊กของม่าก็ได้ นอกจากยายจ่อยจะสอนมืดแล้ว ยายจ่อยก็สอนครูแก้วด้วย ซึ่งมันก็จะมีซีนที่ยายจ่อยพาครูแก้วออกไปหาปลา หาเขียด ไปเก็บใบกระถิน ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นเหมือนการรับมรดกทางความคิด สิ่งเหล่านี้หนังไม่บอกเราตรงๆ เพราะว่าคนทำหนังอ่ะไว้ใจให้เราไปตีความต่อเอง ผมถึงชอบหนังเรื่องนี้ที่เขาไม่ต้องให้ตัวละครออกมาอธิบาย message ใส่หน้าคนดู ซึ่ง part นี้แอบทำให้ผมคิดว่าหนังขโมยไอเดียมาจากหลานม่าอยู่เหมือนกัน แต่เขาขโมยมันมาเป็นของตัวเองได้สำเร็จ นี่แหละครับศิลปินที่เก่งครับ ส่วนมืดที่พยายามจะถอดจิตตัวละครนี้ผมมองว่ามันแค่ไม่แน่ใจว่ายายจ่อยอะตุยจริงๆหรือเปล่ามันเลยพยายามจะถอดจิตไปหายายซึ่งมันก็ไม่ได้ไปทับทางของเซียงในภาคแรกเพราะว่าเซียงมันรู้ว่าถ้าจมปลักเหมือนกับตัวเองอ่ะมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยแต่ดูมืดแล้วอ่ะมันไม่ได้อยากไปหายายเพราะว่ามันปล่อยวางไม่ได้ขนาดนั้นผมมองว่ามืดมันแค่อยากรู้ว่ายายแกไปจริงๆแล้วในตอนแรกที่ยายจ่อยโดนฟ้าผ่าตุยด้วยที่หนังไม่ได้อธิบายชัดเจนขนาดนั้นว่ายายจ่อยกลับมายังไงมีแค่สัปเหร่อศักดิ์บอกให้ยายจ่อยกระโดดลงบ่อแล้วยายแกก็เป็นอุลตร้าแมนออกมาแล้ววิญญาณก็กลับเข้าร่างและนี่คือความเซ็กซี่ของงานศิลปะที่เปิดกว้างให้คนดูตีความต่อเองคุณสามารถมองเป็นเรื่องความเชื่อได้ ในรีวิวก็มีคอมเมนต์ถามผมว่าทำไมยายจ่อยตอนแรกแกฟื้นกลับมาแต่ครั้งที่สองถึงไม่ฟื้นซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบได้น่าสนใจและก็มีความคล้ายกับสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันคือเขาบอกว่ายายจ่อยตุยไปรอบแรกธูปยังไม่ดับแกเลยกลับมาได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายขยายความเพิ่มเติมให้นะครับคือตอนแกไปโลกหลังความตุยคุณลองสังเกตธูปที่แกถือนะครับธูปแกอันใหญ่กว่าเพื่อนเลยยายจ่อยเป็นคนเดียวที่ถือธูปที่ยังไม่ดับและตอนงานฌาปนกิจแกในโลกความจริงอ่ะธูปแกก็ยังไม่ได้ดับจริงๆคือความเชื่อของคนไทยอ่ะเรื่องธูปธูปเป็นเหมือนกับสื่อกลางระหว่างคนตุยกับคนเป็นถ้าธูปไม่หมดแปลว่าวิญญาณไปดีแล้วเหมือนกับที่เซียงถามเจิดเรื่องธูปในหนังนั่นแหละที่เจิดบอกว่าถ้าธูปดับหมดแล้วอ่ะแปลว่าวิญญาณไปแล้วแต่ในความจริงคือธูปเป็นตัวดับกลิ่นอสุภะซึ่งถ้ามองตามความเชื่อคือธูปยังดับไม่หมดวิญญาณยังไม่ไปสู่สุคติแกเลยกลับมาได้แต่รอบสองคือธูปดอกแรกอ่ะมันหมดแล้วแกเลยไปดีแล้วไม่สามารถกลับมาได้แล้วและแกก็ให้มรดกทางความคิดกับคนรุ่นหลังหมดแล้วถ้ามองตามความเชื่อก็จะอธิบายประมาณนี้ครับแต่เหรียญมีสองด้านครับเหมือนตอนที่เจิดอธิบายเป็นสองทางนั่นแหละครับเราสามารถอธิบายเป็นเชิงวิทยาศาสตร์ก็ได้ซึ่งตัวผมจะนึกถึงหลายๆเคสที่เคยเกิดขึ้นจริงและผมคิดว่าหนังน่าจะได้แรงบันดาลใจมาเช่นข่าวยายหยุดหายใจไปสามชั่วโมงแล้วฟื้นกลับมาหรือว่าตุยแล้วฟื้นซึ่งจริงๆแค่น้ำตาลตกแรงมากๆและก็ยังมีอีกเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ซึ่งคล้ายๆประมาณนี้ซึ่งมันเกิดมาจากสามสิ่งคือ หนึ่ง การวินิจฉัยการเสียชีวิตที่ผิดพลาด สอง ภาวะหยุดหายใจชั่วคราวและ สาม ภาวะกายที่ผิดปกติและมีรายงานหลายรายงานว่าคนที่ตุยแล้วฟื้นน่ะมักจะมีการพูดถึงโลกหลังความตุยซึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็มองว่ามันเป็นเหมือนความฝันอะไรประมาณนี้ครับแต่ผมก็สามารถมองทั้งสองอย่างมารวมกันได้คือพอแกไปโลกหลังความตุยพ่อของเจิดหรือว่าสัปเหร่อศักดิ์เห็นธูปอันใหญ่ที่ยังไม่ดับแกก็รู้ทันทีเลยว่ายายจ่อยยังไม่ตุยจริงๆมันเลยเกิดซีนที่ยายจ่อยกลายเป็นซูเปอร์แมนกลับมาเข้าร่างแล้วก็พ่นสำลีออกจากจมูกแล้วก็เดินไปหาคนนู้นคนนี้ ซึ่ง part ของแกเป็นอะไรที่น่ารักและฮาดี และโทนมันก็จะแตกต่างกับอีกเส้นเรื่องหนึ่งเลย อีกเส้นเรื่องที่ว่าคือเส้นเรื่องของทูบเส้นของคนที่มองไม่เห็นความหมายของชีวิต พ่อแม่ก็ตุย ลูกก็ตุย แถมเมียยังมาตุยจากไปอีก สุดท้ายก็เหลือตัวคนเดียว และท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ตัวละครนี้ในภายหลังนะครับ พอหลังจากจัดงานฌาปนกิจเมีย ทูบก็ขอให้เจิดกับเซียงอยู่เป็นเพื่อน และสุดท้ายทั้งสามก็กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆ เจิดกับเซียงก็พยายามช่วยหาข้อมูลโลกหลังความตุยให้กับทูบทั้งๆที่ทั้งคู่รู้วิธีถอดจิตไปโลกหลังความตุย แต่ทั้งคู่ไม่บอก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเซียงในภาคแรกนั่นแหละครับ เจิดกับเซียงกลัวทูบเป็นเหมือนเซียงในภาคแรก เป็นเหมือนคนที่ปล่อยวางอดีตไม่ได้ ซึ่งเซียงก็ได้หลุดปากไปว่า ถ้าอยากรู้เรื่องโลกหลังความตุยมึงก็ตุยดิ ทูบเลยพยายามจะขับรถชนต้นไม้ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อที่ตัวเองจะได้ไปโลกหลังความตุย แต่ก็ไม่ตุยสักที จนครั้งสุดท้าย ครั้งที่คนซ่อมรถบอกว่ามันเบรกไม่ได้ ทูบก็เลยขับรถไปชนอีกครั้ง แล้วก็จบด้วยซีนที่เป็นภาพทูบเดินออกจากรถ ซึ่งเป็นงานภาพของคนวิญญาณออกจากร่างที่ครีเอทีฟดี พอออกมาแล้วทูบก็ดีใจใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย พอไปเจอสัปเหร่อศักดิ์พ่อของเจิดทูบก็บอกว่าเจิดสบายดีนะ ซึ่งผมก็รู้สึกได้ว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นคนดีนะ แต่มันมีอาการของอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราไปว่ากันครับ แล้วพอไปโลกหลังความตุยอ่ะทูบต้องเดินเข้าประตูทางซ้ายใช่ไหมครับ ซึ่งพอเดินเข้าไปแล้วทูบมันก็จำได้ว่ายายจ่อยบอกให้ทำอะไร แต่มันก็ไม่ได้เจอคนเลย พอลงไปในบ่อก็เจอคนในนั้นมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมียของมันนั่นแหละ และหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมทูบจำเมียตัวเองไม่ได้ อุตส่าห์กดปุ่ม shutdown ตัวเองเพื่อไปหาเมีย จริงๆ แล้วจุดเนี้ยมันเป็นสัญญะเรื่องความเชื่อเรื่องบาปในการกดปุ่ม shutdown ตัวเอง คนที่กดปุ่ม shutdown ตัวเอง ตุยไปแล้ววิญญาณจะไม่มีความสุข เหมือนทูบที่พอตุยไปแล้วก็มีแต่ความทรมาน ทรมานจนไม่มีกระจิตกระใจไปนึกถึงเรื่องเมีย ตุยไปอย่างโดดเดี่ยว มีคนจำทูบได้แค่เจิดกับเซียง ส่วนทำไมแฟนทูบถึงไปอยู่นั่นเหมือนกัน คุณจำตอนที่หนัง flashback เฉลยไหมครับ ในซีนนั้นมันเฉลยว่าเมียของทูบมาเป็นคนหักพวงมาลัยไปชนต้นไม้ นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันเป็นสิ่งที่มีคนตั้งใจให้เกิดขึ้น เปรียบเหมือนเมียของทูบอ่ะมันกดปุ่ม shutdown ตัวเอง เมียทูบก็เลยไปโผล่ที่นั่นด้วย และก็ทรมานจนไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเหมือนกัน และมันเป็นเหมือน message ที่เตือนคนที่คิดจะกดปุ่ม shutdown ตัวเองว่า คุณอาจจะไปเจออะไรที่ทรมานแบบนั้นก็ได้ และคุณลองสังเกตฝั่งยายจ่อย แกตุยไปแล้ว ตอนมืดไปหาแก รอบแรกแกปลูกผักอย่างมีความสุข แล้วก็จบลงด้วยการที่แกไปนั่ง banana boat อย่างมีความสุข ซึ่งจะแตกต่างกับทูบและแฟนคนละขั้วเลย และจุดที่ยายนั่ง banana boat ผมก็แอบคิดถึงตาจะไปบางแสนของ โฟร์คิง สอง เหมือนกันครับ และถ้าคุณสังเกตดีๆ ตอนที่ยายจ่อยเข้าประตูอ่ะ คุณจะเห็นประตูสองบานใช่ไหมครับ บานขวาคือบานที่ยายจ่อยไป บานซ้ายคือบานที่ทูบไป บานขวาผมตีความว่าบานที่ไปสวรรค์บานซ้ายคือบานที่ไปนรกการที่ตอนแรกประตูมันเปิดทั้งสองบานแปลว่ากลุ่มคนเหล่านั้นที่ต่อคิวยาวๆอ่ะคือกลุ่มคนที่ตุยด้วยเหตุที่ไม่ใช่ฝีมือเจ้าของวิญญาณคนทำดีก็ต่อคิวไปสวรรค์คนทำชั่วก็ต่อคิวไปนรกซึ่งจะแตกต่างกับคนที่กดปุ่ม shutdown ตัวเองมันไม่ค่อยมีใครทำสิ่งนี้คนต่อคิวเลยไม่ค่อยมีและประตูเดียวที่จะได้ไปคือประตูนรกคือหนังมี message ที่อยากจะลดการกดปุ่ม shutdown ตัวเองหนังแสดงให้ดูด้วยเส้นเรื่องของธูปทำให้คนที่มีความคิดเนี่ยไม่อยากจะทำสิ่งนี้ซึ่งกับหนังที่ดูง่ายเป็น Super Mass Product การเล่า message ที่เข้าใจง่ายโดยที่ไม่ต้องพูดออกมาตรงๆอ่ะมันมีคุณค่านะและมันก็ยังมีอีกหนึ่งคุณค่าที่หนังให้โดยที่ไม่ต้องพูดตรงๆซึ่งผมจะอธิบายไปพร้อมกับการวิเคราะห์ตัวละครทูบนะครับตัวละครนี้ต้องเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดทั้งเรื่องไม่ว่าจะทำอะไรตัวละครนี้ก็จะไม่ยิ้มเลยตัวละครนี้จะยิ้มก็ต่อเมื่อนึกถึงเรื่องของเมียเท่านั้นซึ่งอาการประมาณนี้ผมจะเจอบ่อยๆในหนังจิตวิทยาคือผมเป็นคนชอบหนังแนว psychological เนาะผมเลยศึกษาเรื่องนี้มาบ้างเผื่อเวลาผมเจอหนัง psychological ผมจะจับอาการหนังได้เร็วและผมไม่ใช่หมอจิตเวชนะครับผมไม่ได้รู้จริงเรื่องนี้นะครับแค่มีความรู้เอาไว้วิเคราะห์หนังล้วนๆเลยครับอย่าเอาคำพูดผมไปใช้ในเชิงวิชาการนะครับคือผมมองว่าตัวละครนี้มันมีอาการของคนเป็นโรคซึมเศร้าครับเริ่มจากหลังที่เมียมันตุยแล้วจัดงานฌาปนกิจเสร็จมันขอให้เจิดกับเซียงอยู่เป็นเพื่อนมันเพราะมันไม่อยากอยู่คนเดียวซึ่งเป็นไปได้ว่ามันรู้ตัวว่าถ้ามันอยู่คนเดียวอ่ะมันจะคิดสั้นและผมบอกตอนคลิปรีวิวใช่ไหมว่าผมเกลียดตัวละครเซียงที่ผมเกลียดตัวละครเซียงไม่ใช่ว่ามันเป็นคนปากหมาเป็นคนขวานผ่าซากไม่รักเพื่อนคุณก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นคนซึนเดเระมันอารมณ์เสียไปงั้นแหละสุดท้ายมันก็ขับมอไซค์จะไปตัดต้นไม้อะแต่ตัดไม่ทันแต่ที่ผมเกลียดมันคือมันไม่เข้าใจผู้ป่วยซึมเศร้าที่ทูบมันขับรถชนต้นไม้อะจุดเริ่มต้นก็คือเสียงไปบอกมันว่า ถ้าอยากรู้ว่าโลกหลังความตุยเป็นยังไงอ่ะมึงก็ลองตุยดิซึ่งทูบมันก็ทำจริงๆและทำหลายครั้งด้วยจนสุดท้ายครั้งที่บักเซียงพาทูบไปหาหมอจิตเวชน่ะแทนที่มันจะพยายามทำความเข้าใจ มันยังพูดซ้ำไปอีกว่า อยากตุยมึงก็ตุยดิการพูดแบบนี้กับคนธรรมดามันอาจจะไม่เป็นอะไรนะเหมือนกับบ้องตะกั่วที่ไม่มีลูกตะกั่วจะลั่นไกยังไงมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมีแต่เสียงแปะของระบบลั่นไกแต่การพูดแบบนี้กับผู้ป่วยซึมเศร้ามันเหมือนบ้องตะกั่วที่มีลูกตะกั่วที่ขึ้นลำอยู่แล้วและการไล่ให้ผู้ป่วยซึมเศร้าไปตุยมันเหมือนเป็นการ trigger หรือการลั่นไกตุ้มส่งลูกตะกั่วไปใส่ผู้ป่วยซึมเศร้าซึ่งคำพูดพวกนี้มันเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยซึมเศร้ามากๆและหนังก็ไม่พูด message นี้ออกมาตรงๆคือต้องบอกว่าการที่ทูบขับรถไปชนต้นไม้ซ้ำๆอ่ะแถมยังเป็นต้นไม้เดิมที่เมียของทูบตุยมันเป็นสัญญะเหมือนการที่เราเห็นความทรงจำเลวร้ายซ้ำๆและมันเป็นเหมือนการที่ผู้ป่วยไม่ยอมให้อภัยตัวเองที่ตัวเองรอดมาคนเดียว การขับรถไปชนหลายๆ ครั้ง มันเหมือนเป็นการไถ่บาปให้ตัวเอง แถมพอทูบมันทำหลายๆ ครั้ง เจิดกับเซียงก็ยังไม่รู้ตัวอีก มันเหมือนกับผู้ป่วยซึมเศร้าที่พยายามจะกดปุ่ม shutdown ตัวเองหลายๆ ครั้ง แต่คนรอบข้างก็มองไม่เห็น ทั้งๆที่มีสัญญาณเตือนมาหลายครั้งแล้ว ส่วนตอนต้นเรื่องที่ทูบขับรถไปเฉี่ยวเจิด แล้วพอชนต้นไม้ปุ๊บ ภาพตัดเข้าไปในรถแล้วรถไม่มีคน จุดนี้ผมตีความว่า มันเป็นความว่างเปล่าของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หลังทูบเผชิญเหตุการณ์นี้หัวใจของทูบก็ว่างเปล่า เหมือนในรถที่ว่างเปล่า และในเชิงความเชื่อก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มันเป็นการทำนายอนาคตของตัวละครนี้ว่า ตัวละครนี้จะไปเจอกับอะไร ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า ภาพที่หนังตัดมาให้ดูตอนต้นเรื่อง อาจจะเป็นภาพที่ทูบขับรถไปชนตอนครั้งสุดท้าย แล้วอสุภะทูบโดนขนไปแล้ว แล้วหนังก็ตัดสิ่งนั้นมาให้เราดูตอนต้นเรื่องก็ได้ และจากการที่ต้นเรื่องทูบขอให้เซียงกับเจิดอยู่ มันแปลว่าลึกๆ ตัวละครนี้มันก็อยากมีชีวิตอยู่เหมือนกัน ซึ่งการพยายามจะศึกษาโลกหลังความตุยอ่ะมันเป็นเหมือนเป้าหมายหนึ่งเดียวในชีวิตในการมีชีวิตอยู่ของตัวละครตัวละครนี้ พอเซียงยื่นวิธีนั้นไปคือการที่บอกให้ไปตุย สุดท้ายทูบก็ทำเป้าหมายนั้นสำเร็จจริงๆ แล้วพอมันทำสำเร็จมันก็ดีใจ นั่นแหละครับ หนังอยากให้เรารู้จักระวังคำพูดกับผู้ป่วยซึมเศร้า รู้จักสังเกตอาการคนรอบตัวที่เขาดูไม่มีความสุขไม่ยิ้มแย้ม การที่ไม่ยิ้มแย้มเหมือนกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเขามองตัวเองว่า เขาไม่ควรที่จะมีความสุข และในบางรายก็อาจจะมีอาการ พี ที เอส ดี ร่วมด้วย คือการคิดวนๆซ้ำๆถึงเหตุการณ์เลวร้ายเหตุการณ์นั้น ซึ่งก็เปรียบเหมือนการที่ทูบขับรถไปชนต้นไม้ซ้ำๆอ่ะ ก็สามารถเปรียบได้กับการที่ทูบคิดถึงเหตุการณ์ที่เป็นแผลใจซ้ำๆ นั่นแหละครับ ผมเลยมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีคุณค่านะ ซึ่งเป็นงานศิลปะที่เปิดพอสมควร เราสามารถเอาสิ่งนี้ไปตีความต่อเองได้ ซึ่งมันจะแตกต่างกับหนังที่เขาพูด message ตรงๆ ถ้าทำแบบนั้นนะคนดูจะตีความได้แบบเดียว ผมเลยเขียนบนหน้าปกคลิปรีวิวสัปเหร่อว่า หนังดีมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องยาก ไม่จำเป็นต้อง art แค่ไม่ดูถูกมันสมองคนดูก็พอครับ และหวังว่าเรื่องนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อผู้ป่วยโรคซึมเศร้าได้ แล้วก็อย่าลืมว่า ผมไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้จริงเรื่องจิตเวช ผมศึกษามันเอาไว้จับอาการของหนัง psychological เท่านั้น อย่าเอาคำพูดผมไปอ้างอิงเชิงวิชาการนะครับ และก่อนจะจากกัน หนังก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ คุณฟังวิเคราะห์ตีความแล้วชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ ระวังการให้ความคิดเห็นต่อผู้ป่วยด้วยนะครับ